โอเค ผมจะมาแจกมอดซอมบี้ใน Minecraft กันวันนี้ ซึ่ง <coughs> สิ่งที่เกิดมาในตอนเช้านั่นก็คือเจอซอมบี้ที่ทนแดดได้ พร้อมกับหมอกที่มหาศาล ที่มองเชี่ยอะไรไม่เห็นเลย แล้วก็ในมอดนี้จะมีพวกปืน ปืนอะไรไม่รู้อ่ะ ไปดูเอาเองแล้วกัน ไม่ค่อยรู้จักชื่อปืนอะไรพวกนี้หรอก แล้วก็จะมีพวกดาบคาตานะ พวกกระทะ กระทะนี่แรงโคตร แล้วก็ ก็จะมีพวกไฟด้วย ระเบิดด้วย แล้วก็ยาฮิวทั้งหลาย แล้วก็จะมีพวกป้อมปืน ประมาณนั้น อยู่ด้วย อยู่ในที่ที่เสก แล้วก็ป้อมปืนในเกมนี้ถ้าคุณเสกมันออกมาได้ เท่ากับคือคุณ OP ไม่เชื่อก็ดูนี่ เดี๋ยวขอเติมกระสุนแป๊บหนึ่ง ไม่ได้เล่นนาน จำไม่ได้และกล่องกระสุนอันไหน น่าจะเป็นอันนี้ วางตรงนี้แล้วกัน โอเค เติมกระสุนเข้าไป ดูฟาร์ม OP นี่สิ ดูฟาร์ม OP นี่สิ ผมรู้สึกว่ามันจะยิงพวกตัวเองอะนะ เพราะฉะนั้นผมจะทำลายของพวกนี้ลงไปด้านล่างแล้วกัน เพราะว่าเหมือนมันบั๊กอะนะ โอเค ซึ่งป้อมปืนมันเป็นอมตะ ตียังไงก็ไม่ตาย แต่ว่ามีวิธีฆ่าอยู่วิธีหนึ่ง ทับคิว ตายหมดแน่นอน รับประกัน แล้วก็ในมอดนี้จะมีพวกเสื้อ ของอะไรพวกนี้แหละ แล้วก็ยานพาหนะ เช่นจักรยาน ซึ่งจักรยานในเกมนี้ ไม่สิในมอดนี้ เร็วโคตรๆจักรยานที่เร็วพอๆกับรถ และเร็วกว่าม้าด้วยซ้ำ แล้วก็ในเกมในมอดนี้ ถ้าเกิดคุณเจอหมู่บ้าน ก็เดาไว้เลยว่า ไม่มี NPC เหลือรอดแน่นอน แล้วก็ในเมืองนั้นก็คุณก็จะเจอแต่ซอมบี้ เพราะว่าในมอดนี้เหมือนจะทำการลุกพวก NPC ชาวบ้านไปเลย แล้วก็ในกล่องพวกนี้ก็จะมีของที่ทำให้คุณประทังชีวิตกันได้วันๆซึ่งมอดนี้ ซอมบี้ตีโคตรแรง แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง จะมีพวกคน ที่ โดนใช้แทนจากพวก NPC อยู่ ก็น่าจะเป็นนี่ ใช่จริงด้วย เช่นตัวนี้ฝีมือของมันแรงโคตร แต่ว่ามันก็ติดเชื้อได้เหมือนกันถ้าติดเชื้อแล้วน้องก็เอาไว้ว่ากันอีกที แล้วก็จะมีพวกหนูติดเชื้อ เป็นหนูติดเชื้อที่ มันจะเข้ามากินร่างของซอมบี้ที่ตายไปแล้วนะ เอ้ย แล้วก็ในมอดนี้ก็จะมี ไอ้พวกซอมบี้ในน้ำซอมบี้บนบกแล้วก็ซอมบี้คาน ซึ่งถ้าเจอมนุษย์แนะนำว่าอย่าไปอยู่ด้วยเลย เพราะมนุษย์ในเกมนี้ถึงแม้จะเป็นศัตรูกับพวกซอมบี้แต่ก็ไม่ค่อยเป็นมิตรกับพวกเราสักเท่าไหร่ เพราะถ้าเจอคน ก็ไม่ต้องเข้าไปยุ่งก็ได้ถ้าไม่จำเป็น แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ในมอดนี้จะมี สิ่งที่เรียกว่า กับระเบิด ใช้แล้วปลอดภัยแน่นอนถ้าคุณวางรอบบ้านของคุณ ซอมบี้ตัวไหนมาเหยียบระเบิดแน่นอน แล้วก็ตายด้วยแรงโคตร ไม่เชื่อผมจะลองใช้ให้ดู ผมจะวางตรงนี้แล้วกัน นั่นแหละ คือผลงาน แล้วก็ถ้าคุณ วางรอบๆส่วนป้อมปืนอันนี้ก็ยิงไป อย่างไรที่สุดแล้ว ไม่รู้ว่ายิงอะไร ช่างเลย อย่างต่อไปก็ เป็นพวกผู้ติดเชื้อ จากมนุษย์เพราะว่าที่ผมว่าแนะนำให้อยู่ใกล้กับมนุษย์เพราะมันติดเชื้อได้ด้วย ถึงแม้จะเก่งแค่ไหนแต่ถ้าโดนซอมบี้ลุมเข้าไปเยอะๆติดเชื้อหมด อันนี้อีกาน่าจะไม่ผิดอีกามันน่าจะไม่เป็นเป้ากับพวกซอมบี้ หรือเปล่านะ แน่ๆ นี่แหละ ไอ้พวกผู้ติดเชื้อ เช่นตัวนี้ จากไอ้นักดาบคนนี้ ถ้าโดนติดเชื้อก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าร่างซอมบี้มันโคตรกากแต่ร่างคนมันโคตรเก่ง นั่นไง ทหารดูนั่นไงทหารยิงไอตัวคาตานะตายแล้วทหารน่าจะไม่ผิดมันไม่เป็นมิตรกับใครสักคนหนึ่งเลย เขาไม่เป็นมิตรเลยสักคน แล้วก็ ทหารไม่เป็นมิตรกับพวกเราไม่เป็นมิตรกับซอมบี้ไม่เป็นมิตรกับเพื่อนพ้องไม่เป็นมิตรกับอะไรเลย เห็นแล้วยิงหมด แล้วก็ทหารเป็นตัวที่ติดเชื้อ ยากเอาควร ไม่ถึกแต่ว่ามีปืนที่โคตรจะแรง ถ้าสมมติผมเสกซอมบี้มาเยอะๆซอมบี้ก็น่าจะไม่เอาไม่อยู่ ดูความ OP ของมัน เยอะแค่ไหนก็เอาไม่อยู่ ถ้าไม่ดักมาหลายๆทางอะนะ มัน OP มากๆซึ่งวิธีการมันง่ายมากเลยอย่างแรกก็แค่หยิบ ปืนไฟขึ้นมา แล้วก็ นั่นก็คือวิธีจัดการ เพราะว่ายังไงมันก็ได้เป็นมิตรกับเราอยู่แล้วฆ่ามันไปก็ไร้ประโยชน์ และความหมายเปลืองกระสุนเพราะฉะนั้นถ้าเจอมันก็ไม่ต้องไปสู้มันด้วยหรอก เปลืองกระสุน เปลืองเลือดเปลืองทุกอย่าง ไม่ต้องเสี่ยงด้วย ดูของเราดีๆด้วย ซึ่งแล้วก็ จะมีซอมบี้หลายประเภทจะมีพวกซอมบี้ถึก อะไรพวกนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกซอมบี้พวกนี้แพ้ไฟโดนแค่นิดเดียวก็ตายเลย โดนเผาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ร่างตายไปเองเลย แล้วก็ร่างจะไม่เป็นผู้ติดเชื้อให้เราดูรำคาญด้วยมันจะย่อยหายไปเองเลย ไม่เหมือนพวกการใช้กับระเบิดอะไรพวกนี้ หรือว่าเหมือน อันนี้ก็ว่ากันอีกทีแล้วกัน แต่ว่าที่รู้ๆคือซอมบี้มันแพ้ไฟอะนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอปืนไฟหรือว่าระเบิดไฟอะไร เก็บเอาไว้น่าจะเป็นดี อีกอย่างหนึ่งคือ ในเกมนี้ไฟฉายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย เพราะว่าถ้าคุณไม่มีไฟฉายแล้วก็อยู่ได้ไม่แน่ มันอยู่ได้ไม่นานหรอกแล้วก็ มอดนี้หมุดพระจันทร์สีเลือด เป็นทุกวันถ้าสมมุติค่ำเมื่อไหร่พระจันทร์สีเลือดจะกำลังเกิดเมื่อนั้นนั่นไงพระจันทร์สีเลือด พูดไม่ทันขาดคำ ฮะเดี๋ยวนะ แหกกฎฟิสิกส์สุดๆพระจันทร์สีเลือดตรงนั้นแต่ว่ายังมีดวงอาทิตย์อยู่ เถียมจ้าซะด้วย แล้วก็ที่คุณเห็นดวงอาทิตย์อย่างนี้ผมไม่ได้ลงมอดภาพสวยนะ ถ้าคุณเล่นมอดซอมบี้พระจันทร์มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเจอพระจันทร์สีเลือดก็เตรียมตัวไปหาที่ซ่อนเลย วิธีที่ผมแนะนำก็คือ ต่อบล็อก แล้วก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นี่แหละนะ ไม่มีอะไรจะทำได้จริง